เรื่องเล่าเทวรูปกินคน วันนี้เราจะมาเล่าเรื่อง เอิม อัน เทวรูปกินคนนะคะทุกคน ที่เราที่เราดูในตำนานเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องกันเลย ชายคนหนึ่งได้ขุดพบเทวรูป ขุดพบรูปปั้นรูปร่าง อ้วนท้วงตาสีแดง มีเลือดติดอยู่ที่ปาก แล้วเขาก็ได้นำไปที่วัด เพื่อประกอบทางพิธีกรรมทางศาสนาแล้วหลังจาก ชายคนนี้เอาเทวรูปไปให้พระที่วัด แล้วเอา แล้วพระที่วัดก็เผาเทวรูป นี้ แล้ว แล้วพระก็ถามว่า โยมเจอ เทวรูปอยู่ที่ไหน แล้วชายคนนั้นก็ตอบกลับว่า เขาไม่ได้ซื้อมา เขาขุดขึ้นมาแล้วเจอ อ่า แล้วพิธีที่หลวงพี่ทำใช้เวลาหนึ่งถึงสองชั่วโมง แล้วพิธีถือว่าทำได้นานมากๆแล้วพิธีที่พระทำไม่ใช่ภาษาไทยหรือบาลีเหมือนเขมร แล้วแล้วก็แล้วก็แล้วก็ จะมีพระ แล้วก็คนก็ได้รู้ว่าเทวรูป เขมรตนนี้สร้างมาหลายปีแล้ว พระก็ได้บอกว่า ไปขุดเทวรูปเหมือนทำให้ปลูกเทวรูปขึ้นมาให้มีชีวิตเหมือนเดิมแล้วพอชับ แล้วพอเขาได้ยินแบบนั้นเขาก็ปิดหน้าต่างปิดกระจกบ้าน แล้วก็รีบนอนต่อแล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงกรี๊ดเสียงหัวเราะเสียงอะไรก็ไม่รู้สลับกันไปมา เดินอยู่รอบตัวบ้านเขาชายคนนี้ก็ไม่อยากออกไปเลยเขาก็สวดมนต์ ทำสมาธิอย่างเดียว ชายคนนี้ก็ไม่อยากออกไปเลยเขาก็สวดมนต์ ทำสมาธิอย่างเดียวแล้วชายคนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆจนถึงเช้าแล้วก็เสียงนั้นก็กลับมาเหมือนเดิมแล้ว แล้วชายคนนั้นก็ได้เปิดเข้าไปดูแล้วก็ได้เจอกับยักษ์ตนหนึ่ง ตัวสีดำ ตัวใหญ่เท่ากับต้นสนต้นหนึ่งเลย พอเขาได้ เห็น อย่างนั้นนั่นน่ะ เขาจำได้เลยว่า ยักษ์ที่เดินอยู่นั่นน่ะเป็นเทวรูปที่เขาขุดมาแล้วจู่ๆเทวรูปตัวใหญ่ก็หันมามองเขาตอนเทวรูปหันมานั่นน่ะชายคนนี้ก็สลบลงไปตอนเขาเห็นแบบนั้นนะเขาก็ วิ่งกลับเข้าไปที่เตียงแล้วก็ห่มผ้าคลุมโปงแล้ว เด็กวัดก็ บอกเพิ่มเติมกับชายคนนี้ว่า พระในวัดถูก เทวรูปกินไส้เครื่องถูกคว้าไส้เครื่องในไปหมดเลย โอเคจบแล้วครับสำหรับเทวรูปกินคน ต่อไปจะมี อี พี ไหนอีกก็ คอมเมนต์มานะถ้าถ้าใครอยากให้ผม อืม เล่าเรื่องผีอะไรอีก คอมเมนต์มานะ